โอ๊ยเลือกรูปแบบคือแบบ รูปเยอะมากๆรูปเยอะมากๆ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 ลงรูปไหนก่อนดี ลงรูปไหนก่อนดี เธอไปเอารูปเบื้องหลังมาได้ไงกราบเป็นความลับจักรวาลค่ะ ดิฉันยัดเงินค่ะล้อเล่น ธรรมดาปะเออแค่ดีดนิ้วรูปก็มาแล้วอย่างนี้ คุณยูเป็นแต่ก็ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะอันนี้คือความลับนะที่แบบ มันไม่ได้บอกใครเลยแล้วไม่มีใครรู้จริงๆแม้กระทั่งเซมบัสสุทั้งสิบหกคนก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมายแฝงตัวไปเป็น ปาปารัสซี่ในกองค่ะ ไม่อยากไปดูความเรียวเข้าใจไหมคะทุกคน เออ เขาแค่แกล้งว่าแบบเออมันเป็นการแสดงแบบว่าจริงๆแล้วมันแบบ เราเป็นแบบแฝงตัวไปไปดูเบื้องหลังมาอืม เธอคือนักข่าวบันเทิงแฝงตัวมาใช่ไหม <gasps> คุณรู้ได้ยังไงคะ รู้ได้ยังไงคะเนี่ย ดิฉันเป็นใต้เตียง บี เอ็น เค ค่ะ ดิฉันเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นฟูกค่ะเป็นฟูก <laughs> เป็นฟูก ทรงงานหนักมากเลยครับกัปตันธรรมดาค่ะมันเป็นหน้าที่นะคะ ไม่เคยคิดว่ามันหนักเลยค่ะหน้าที่นี้ ใต้เตียงคือกระเบื้องเหรอ เออไม้ปาเก้แล้วกันค่ะ <laughs> พี่ไม้ในทวิตได้รูปแล้วจริงเหรอ ใครเอาไปลง นักข่าวช่องสี่สิบแปดรายการใต้เตียง บี เอ็น เค นะคะหรือว่าเป็นกระเบื้องหรือว่าเป็นไม้ปาเก้นั่นเองค่ะ กัปตันเรือเก็บอาการยังไงตอนอยู่กองถ่ายเอ่อไม่มีใครรู้ค่ะว่าไม่อยู่อยู่ในนั้นแม้แต่เซมบัสึแม้แต่พี่สตาฟแม้แต่ตากล้องพ่วงกับไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าไม่อยู่อยู่ตรงนั้นนะคะ ในทวิตไม่ชัดขอจากเธอดีๆได้ไหม มามีตี้ออนไลน์กันสิคะว่าสั้นไม่ก็ส่งของขวัญมาเลยค่ะเดี๋ยวปล่อยเทียนรูป รูปความแรงของรูปนี่คือจะปล่อยตามของขวัญที่ทุกคนให้อ้าวว่าสั้น เพราะว่าถ้าเกิดเป็น meeting อยู่ออนไลน์อะหรืองานจับมือมันเป็นสัญญาใจไงเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะทำตามสัญญาใจหรือเปล่าไงแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนส่งของขวัญมาในนี้ ปล่อยรูปเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่กาตออ่ะไปแล้วนะสี่แล้วนะยังเบาๆนี่คืออะไรนะคะไมโครโฟนเบาๆ โอ๊ยเลือกรูปแบบคือแบบ รูปเยอะมากๆรูปเยอะมากๆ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 ลงรูปไหนก่อน ดี ลงรูปไหนก่อนดี ทั้งหมดมีกี่รูป มีเป็นอัลบั้ม บอกเลย มายยูเร็วกว่าแอดมิน Official แน่นอน เชิญสิคงไม่มีเพราะถ่ายเช้า อุ๊ย คุณไม่รู้อะไรซะแล้ว เขาถ่ายเช้า ดิฉันเช้ากว่า ดิฉันแบบ อยู่ใต้กระเบื้อง อยู่นี้ I see you I see ขอรูปจุ๊บ มี เอาปกเลยค่ะ ขอแบบ โฟร์ เค ได้ งั้นวันนี้ ถ้าทุกคนปล่อย เอ้ย ถ้าทุกคนปาของขวัญมาใช่ไหมคะ มายยูจะลงปึ้ง ทีเดียว ระวังคนใน เอ็ม วี เอาคืน ก็คือถ้าพรุ่งนี้มายยูไม่โผล่มาในสตอรี่ก็คือโดนอุ้มไปแล้วนะคะ <laughs> ทุกคู่เลยเหรอเธอ ใช่ค่ะ ใต้เตียงดารา ไม่ค่ะ ดิฉันอยู่ใต้กระเบื้อง ใต้กระเบื้อง location ถ่าย เอ็ม วี ค่ะ Dispatch หนึ่ง เออ ฉันรู้ฉันเห็น I see ยังไม่ได้นอนเพราะเราเขาถ่ายกัน ใช่ค่ะ ถ้าโดนอุ้มไปอย่าลืมส่งรูปมานะคะ ก็คือถ้าไม่มาอัพรูปก็แปลว่าโดนอุ้มไปแล้วนะคะ <laughs> มีรูปที่ดูแล้วจึ้งสุดๆไหม เอาคู่ไหนดีกว่า อยากได้เท่าไหร่บอกมาค่ะ แลกกับนอนอนอ ก็บอกเลยนอนอนอคือมีเป็นอัลบั้ม มีของปจนบ้างไหมคะ มีหมดค่ะ คุณพี่ ขอแบบเซียวๆ ถ้าแบบเซียวๆไปดูได้ค่ะ ใน Instagram myyu บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ คุณพี่ ถ้าสปอยจะไปเยอะๆ อ่ะ แบบแวบๆ อ่ะ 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 ยังไง ใต้เตียงเบนเคธรรมดาต้องผนังห้อง เออ จริงๆแล้วมันอยู่เป็นผนังห้องหรือเปล่าคะ เขาเลยไม่เห็นแต่ว่า มันเป็นกำแพงสีๆใช่ไหม myyu ก็คือแบบไปยืน แล้วก็หลับตา ค่อยๆยก คือทาตัวสีกำแพงแล้วก็แบบ วันนี้นัดเทหนึ่งทุ่มปล่อยตอนนั้นก็ได้ค่ะ เอาเลยเริ่มเลย คุณคานิก้าคะ อันนี้คือคู่ไหนก่อน มิวจะได้จะได้กะเวลาถูก กับตันดีเด่น มีคนบอกเลยว่าปังกว่า อันนั้นคือถ่ายแบบเห็นๆเลย อยากจะเปิดให้ดูมากๆ แต่ว่ารูปอยู่ในโทรศัพท์แล้วเราใช้โทรศัพท์ live อยู่ นอนอนหนึ่งทุ่ม นอนอนอหนึ่งทุ่ม เจอกันค่ะ ลงที่ไหนเหรอคะ แน่นอนว่าต้องเป็นในแอป I am สี่สิบแปด เท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราอยู่แค่ในแอป เราจะรู้กันแค่นี้ค่ะ ถ้าลงสตอรี่ ไอ จี มัน มันไม่ exclusive คนที่จะได้เห็นก่อนก็คือคนที่อยู่ใน live myyu นะคะ ถ้าพี่มาอยู่ใน เอ็ม วี ต้องปังมากแน่ รับบทปาปาลัสซี่ค่ะ ถ่ายแม่งทุกคู่เลย ไม่ต้องร้องด้วย ไปเดิน เป็นแม่บ้านก็ได้อะ อยู่ใน อยู่ใน เอ็ม วี เดินแล้วแบบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำให้ดู ทำให้ดู แบบเดินเดินแล้ว เก็บเก็บของ อย่างนี้ เล่นโทรศัพท์ฮัลโหล สว่างว่า โป๊ะเลยเพราะว่าแฟด <laughs> ลืมปิดแฟด น่ากลัวเหมือนมาสื่อ เป็นสายลับค่ะ โป๊ะแฟดค่ะใช่ แล้วบทสเก็ตบอร์ดจริงๆเราเป็นล้อค่ะทุกคนอยู่ใต้ล้อสเก็ตบอร์ดของปัญจนิตนะคะ ถ้าเธอลงรูปแล้วปิดเน็ตเลยนะกลัวโดนอุ้ม <laughs> แล้วถ้าปิดเน็ตแล้วหนูจะมาขอความช่วยเหลือจากทุกคนได้ยังไงคะรับบทเป็นโต๊ะใน เอ็ม วี เป็นบันไดค่ะ ซีนสเก็ตบอร์ดจริงๆมันไม่ได้เป็นล้อมันไม่ได้เป็นสเก็ตบอร์ดมันเป็นบันได ใหญ่มากบันไดสีส้ม เห็นทุกมุม เธอแอบแฝงตัวเป็นผู้ช่วยตากล้องและแอบเอารูปมาใช่ไหมพี่ตากล้องยังไม่รู้เลยค่ะว่ามายยูไปนะคะไม่มีใครรู้เลยว่ามายยูอยู่ในนั้นนะคะเป็นราวบันไดใช่ค่ะ <laughs> ตกลงเธอเป็นอะไร บอกแล้วว่าไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นอะไรในกองถ่าย ตลกแบบเจ็บตัว ที่ไม้หน้าแบนก็เพราะว่าไฟโนสเก็ตบอร์ดที่ปันถลายเข้ามาแบบ ขำถลายทับหน้า เป็นทุกอย่างยกเว้นตัวเอง
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด